แล้วผู้สื่อข่าวเจอท่านรองนายกโสภณก็ถามถึงเรื่องความนิยมของรัฐบาลด้วยนะครับบอกว่าการที่มันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ความนิยมเนี่ยลดลงหรือเปล่านะครับท่านรองนายกก็บอกว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้ห่วงเรื่องกระแสการเมืองเพราะประชาชนส่วนใหญ่ก็รับรู้กันเองแล้วแต่ก็ต้องบอกกับประชาชนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพวกตนก็หมายถึงท่านรองนายกรวมถึงพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับก้าวข้ามเรื่องนั้นไปแล้วนะครับสิ่งที่จะทำก็คือเราจะเยียวยากันอย่างไรให้เต็มที่แล้วในระยะเวลาในระยะยาวเนี่ยจะทำกันยังไงคือมันไม่ได้ perfect เราก็รู้ว่าในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะทำให้สมบูรณ์ได้มันเกินคาดแต่จะทำยังไงให้ในส่วนที่บกพร่องเป็นอุทาหรณ์นะครับส่วนความนิยมทางเรื่องของทางการเมืองเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าพวกผมผิดทำผิดประชาชนก็ต้องตัดสินไม่ใช่คนบางกลุ่มที่ไปปั่นความจริงเนี่ยจะปรากฏเองท่านรองนายกบอกแบบนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวฟังเสียงของรองนายกโสภณ สารัมครับ
ถ้าเราเอาสถานการณ์มาปั่นเป็นกระแสแห่งความไม่สามัคคี มาปั่นกระแส fake news จริงบ้างไม่จริงบ้างเพื่อจะให้ประชาชนที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงหลงผิด เวลา และการกระทำมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำของรัฐบาลพวกผมเองฉะนั้นพวกผมไม่ได้กระเทือนจะไม่ได้ worry กับเรื่องกระแส เรื่องโพลไม่ worry แต่พวกผมวันนี้ก้าวข้ามเรื่องนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องทำก็คือ เราจะเยียวยาอย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านบอกว่าจะเยียวยาจิตใจกันยังไงแล้วระยะยาวจะทำกันยังไงมันจะต้อง ถามว่า ฝ่ายมันไม่ perfect เราก็รู้ว่า ไม่มีสถานการณ์แบบนี้ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะทำให้มันสมบูรณ์ได้หรอกมันเกินคาด แต่ทำยังไงส่วนที่บกพร่องก็เป็นอุทาหรณ์ไปส่วนความนิยมทางการเมืองนะครับถ้าบอกว่าพวกผมทำผิดประชาชนก็ไปตัดสินไม่ใช่คนบางคนบางกลุ่มที่ไปปั่นอันนี้ ความจริงมันจะปรากฏของมันเองนะครับดังนั้นเราจะเดินหน้าเยียวยาสภาพจิตใจแล้วก็ฟื้นฟูเรื่องอาชีพต่อเหมือนที่ผมเรียนว่าศูนย์นี้ จะต้องมีต่อไงอนาคต รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นี่ที่ทิ้งอยู่ทำยังไงเราจะช่วยเหลือได้ประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไรเราก็เผยแพร่ไปส่วน ใครไม่ใช่เรี่ยไรนะครับ ไม่ใช่เรี่ยไรแต่ประชาชนเขาพร้อมที่จะช่วยเหมือนผมเรียนว่า เราไป ประกาศแค่2 วันว่าเราขอเป็นสื่อกลางเราก็ได้เงินมาตั้ง 1.6 ล้าน นะครับช่วยที่นี่วันนี้ 1.4 ล้าน ไปที่ยะลาอีก 200,000 ก็ 1.6 ล้าน